ลูกทีมผมเป็นคนอเมริกานะครับ ผมจะสื่อสารกับเขาเฮ้ยเซนเคเค ซัมเมริกากับบุคอย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ดุ๊กดิ๊ก Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะมาแคมป์ป่ากันนะครับ
วันนี้ ใช่แล้วครับทุกคน วันนี้เรามากันแค่3คนก่อนนะครับเพราะว่าอีก2คนกำลังตามมาทีหลังนะครับเราจะมาสำรวจพื้นที่รอบๆนี้นะครับว่า เราสามารถแคมป์ได้หรือเปล่านะครับเราจะแพนกล้องไปรอบๆนะครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคนเราจะมาแคมป์กันที่นี่กันเลยนะครับตอนเมื่อคืนนี้ เราทุกคนจะมาติดตามดูกันนะครับว่าเราจะสนุกขนาดไหน
ใช่ครับ
อย่าลืมทุกคนฝากติดตามดูกันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแคมป์เถื่อนพาทัวร์นะครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้ผมก็ได้ตอนนี้มันก็ค่ำแล้วครับพวกเราก็ได้หาอาหารเริ่มหาอาหารกันแล้วครับ นี่เราก็ผูกเปลไว้นะครับ
นี่ครับ
เป็นที่นอนของ ไอ้รุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ แคมป์เรานะครับ
ครับตามมาครับตามมานะครับ
นี่นะครับ เฮ้ย มานี่ดิหนุ่ม นี่ก็เป็น คนอะไรวะ นี่ครับเราแบ่งหน้าที่กันนะครับ
คนดังไฟครับ นี่คนดังไฟ นี่ครับกำลังจะก่อไฟนะครับ
นี่ครับ เขาเรียกอะไรเอ่ย กิ้งกือนะครับ
ใช่ครับกิ้งกือ
นี่นะ
ไงนะครับตัวมันอยู่ด้าน
นี่ครับกิ้งกือ
อ่ะ
หลังนะครับ
เฮ้ย
ให้มันเปรียบเทียบกันมันดิ
เอา นี่ตามผมมานะครับ
ตามมาครับตามมา
นี่นะครับแคมป์ตอนกลางคืนของเราก็จะประมาณนี้เนาะ นี่มีสปอตไลท์นะครับ
นี่สปอตไลท์นะครับ
นั่นก็เป็นคุณเต้นะครับกำลังหาอาหารอยู่
นะครับ ไม่ทราบว่าหาอะไรอยู่ครับ
หาปลาดุกครับตอนนี้
หาปลาดุกนะครับโอ้โห
เป็นปลาตัวเล็กนะครับ คือมันตัวเล็กอยู่มันก็จะเอามากินนะครับความเร็วของมัน
ใช่นะครับ
หิวครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ดูข้างในนี้ครับ
ไปไหนแล้ววะ
นี่เป็นหม้อต้มมาม่าครับมันเอามาตัก สุดยอดจริงๆ
นี่ครับปลาดุกที่เราได้มา ตัวเล็กๆนะครับ
เอามันไปปล่อยหาเต้ กินได้เว้ย
นี่ครับ เราจะไม่กินมันนะครับเราจะเอาไปปล่อยนะครับเพราะว่ามันตัวเล็กอยู่นะครับ แต่หลังคลิปนี้เราจะไปกิน
ไปแล้วไปแล้ว
เอาวันนี้เราจะพาไปดูสัตว์เลี้ยงอีกตัวนะครับเป็นสัตว์เขาเรียกว่า ตัว Firestone นะครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ไหนอะ
นี่ครับสัตว์เลี้ยงของเรา
นี่ครับ
นี่ครับ
แมง Firestone แมลงตัวนี้มีพิษนะครับคล้ายๆงูเลย
ใช่ครับ
คือมันเป็นพิษเขาเรียกว่าพิษของ
นี่ครับไม่กัดนะครับ
ไอมอสแอมเล่นะครับ นี่นะครับ
นี่นะครับ ของจริง
ไอมอสแอมเล่
เฮ้ย ไปแล้วครับ
นี่ครับแมลง Firestone เราจะเอามันมากินนะครับ เฮ้ย นี่ครับ อันนี้ตัวแม่มันนะครับ เพราะว่ามันตัวแล้วเอ้ยมันโตแล้วแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย จะไม่มีลายนะครับ เพราะว่าตัวแม่มันจะเป็น เขาเรียกว่า Big Firestone นะครับ
Big Firestone
ไปห้ามาเห็น เดี๋ยวกูปิ้งให้นะ
เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนมันสุกกันเลยนะครับ เราจะไปกินโชว์กันเลย
นะครับ
สำหรับ Firestone ของเราก็สุกแล้วนะครับ เราจะไปดูกันเลยนะครับ นั่นทุกคนเห็นไหม
นี่ครับ Firestone นี่
เฮ้ยคุณรู้ถือให้หน่อย นี่ครับ สุกแล้วนะครับ เราจะจับมันร้อนไหม ไม่ค่อยร้อนนะครับ อุ่นๆ กินได้
อุ่นกินได้นะครับ
เราจะกินแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีโปรตีนนะครับ นี่
ใช่ครับโปรตีน
โปรตีนทั้งนั้นเลย เพราะว่า
สารก่อโปรตีนนะครับนั่น
ใช่ครับ
เนี่ยดำๆแบบนี้ใช่เลยนะครับ
จะขับออกมา
กินนะครับ กินคำเดียวก็อิ่มถึงมีนะครับ
นี่ครับ เราจะลองกินดู
มับเขาให้
แล้วคุณต้องแบ่งผมด้วยนะ
เป็นยังไงครับรสชาติ
คุณต้องแบ่งผมด้วย
อร่อยมากทุกคน อร่อย
แซ่บ
ครับแซ่บ
แซ่บอีหลีครับ
แซ่บอีหลีครับ
ขอเบิ้ลไม่ได้หรอครับ
เฮ้ยเหลือให้พวกจับปลากินด้วยนะครับ
ยัง ไปให้เพื่อนกินด้วยนะครับเราเก็บไปให้เพื่อนกินด้วย
ทีมงานตักปลาครับนู่น
อยู่ในหินนี้ป่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องอึ้งครับ
อะไรกัน
ไม่ต้องอึ้งครับได้เยอะแล้ว
ได้กี่ตัวแล้วครับ
เยอะแล้วครับ
ไม่ทราบว่าได้ปลาดุกกี่ตัวแล้วครับผมโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ3ตัวครับเนาะ
มันดี ระวังตกหลุม
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ไม่
วันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับมีแต่หลุมนะครับตรงนี้
นี่ครับ ถ้าใครอยากมาก็เป็น เขาเรียกว่าอันนี้เป็นป่าอเมซอนนะครับ
ใช่แล้วครับป่าอเมซอนนะครับ
ถ้าจะเข้ามาก็ต้องแบบเดินเท้าเข้ามาประมาณ 4,000 กิโลได้อะ เราขี่ม้าเหล็กกันมานะครับ เราจะไปทำอะไรกินกันก่อนนะครับ เราจะมาถ่ายอีกทีนึงครับ
ครับทีมงาน
เอาโต๊ะมาเก็บมาแล้ว
ได้กันไปเลยครับทีมงานได้กันเลย
นะครับลูกทีมผมกำลัง หาทองนะครับ เพราะว่ามันเป็นแถวนี้มันมีทองนะครับ
ใช่ครับ ร่อนทองครับมาร่อนทอง
เฮ้ย โทรยีอะไรวะที่ลูกทีมผมเป็นคนอเมริกานะครับ ผมจะสื่อสารกับเขาเฮ้ยเซนเคเค ซัมเมริเคกับเคย เซนเคโอเคโอเคโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสื่อสารกับเขาเป็นภาษา เยอรมนีผสมอังกฤษนะครับ ออกสำเนียงแบบอีสานหน่อยๆพาไปหาปลากันเลยครับเผื่อมี อะไรนะครับ อยู่ในน้ำ
หาปลาครับหาปลา
วิธีการดูนะครับ
นี่
เราต้องดูก่อนนะ
มีการสังเกตว่าปลาอยู่ไหมนะครับ
ครับใช่แล้ว เราจะ เอามือล้วงลงไปนะครับ
มือล้วงลงไปก่อนนะครับ
โอ้โหลึกมาก
ไม่เจออะไรนะครับ
ไม่มีครับ จะไปหลุมต่อไปนะครับ
ไม่เจออะไรเลยนะครับ นี่เรามาหลุมที่สองกันเลยนะครับ
นี่ครับมันตื้นเกินนะ
ตื้นเกินไม่น่ามีนะครับ
เราไม่ควรวางลงไปนะครับ
นี่ไม่น่ามี
เรามาดู
มาดูหลุมนี้กันเลยนะครับมันจะมีปลาไหมเอ่ย อ๋อเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อะไร เฮ้ย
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 ขออภัยครับ
ปลาตอดมือครับปลาตอดมือ
ปลามันกัดมือผมครับ
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปลา
เฮ้ย
ปลาครับปลา
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องเฉย
ปลากระป๋อง
เฮ้ย
ปลาสามแม่ขวาครับตัวใหญ่มากนะเราจะไปกินกันครับ
ไม่ได้โฆษณาครับ
สุดยอดมาก สุดยอดมากครับเราได้อาหารเย็นแล้ว เราจะเอาไปกินกันเลยนะครับ
เราเจอปลาครับของจริง
นี่ครับทุกคนเห็นไหมนี่นะครับปลาที่เราหาได้ทั้งหมดก็เป็นเท่านี้นะครับ
ใช่ครับแต่เยอะพอสมควร
นี่เป็นลูกปลาดุกนะครับ แล้วก็ปูอีก2ตัว
จะมาปิ้งกันเลยนะครับ
นี่ครับเราจะเสียบไม้
นี่เสียบไม้นะครับ
มึงพาเดี๋ยวไป
นี่นะครับ
นี่นะครับ
เราก็ได้ไปแล้วนะครับ
ปลาของเรานะครับใส่ผงปรุงรสก่อนนะครับ
นี่ครับเรามาดู
โรยรสดีครับรสดี กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมหอมฉุย
เห็นไหมครับทุกคน เราจะก่อไฟก่อนนะครับเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่ครับเราก็ก่อไฟกันเป็นเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับก่อไฟนะครับ
ใช้เวลาก่อสักพักหนึ่งอะ
ปลาสดๆนะครับ
นี่ครับเราปั่นมือนะครับไม่ได้ใช้ไฟแช็กนะครับ
ใช่ครับ เราปั่นมือเอานะครับ ครับปลา
นี่ครับ
รอสุกนะครับ
เราต้องรอพริกนะครับเพราะว่าปลามันตัวเล็กแล้วก็ เนื้อมีน้อยนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน
ใช่ครับ
ปลาก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ
นี่นะครับ นี่
นี่ก็เป็นเวลา3 ทุ่มเองนะครับ
เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับ
นี่ครับ
นี่
พวกเราหาปลาได้นะแล้วก็เอามาย่างกันนะครับ เราจะไปกินกันเลยนะครับทุกคน
ไป
ไปกินโชว์กันเลยนะครับ มาได้เอาลงเลย
นี่คือปลาที่เราหามาได้นะครับ ปิ้งสุกแล้วนะครับเนาะ
ครับปลาก็ ย่างสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะมากินกันเลย เราจะหาก่อนนะครับเราจะลองกินปลานะครับมันจะมีปลาขาวแล้วก็ปลา ลูกปลาดุกนะครับเราจะลองกินว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันนะครับ นี่เป็นปลาขาวนะครับ สุกยัง
นี่นะครับ
โอเค
กินให้ มับเขาให้
ได้แล้วไอ้
อร่อยมากครับ
อร่อยครับอร่อย
ออกขมๆนิดๆนะครับเพราะว่า
ผมครับ
ไม่ได้ผ่า
ขี้มันออก
ไส้มันออกขี้มันออกครับ นี่ก็เป็นลูกปลาดุกนะครับเราจะชิม
นี่เลยครับ
ปลาดุกอร่อยกว่าครับ
ปลาดุกอร่อยกว่านะครับ
บอกเราเต้แมงวัวไหนปลาดุก
เดี๋ยวผมลองสักตัวนะครับ
ใช่ไหนวะ
นี่ครับเรากินกับข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะครับ
เฮ้ยแมลงไฟเยอร์เบิ้ลเนี่ย
very good
อยู่ในถุงครับแมลงไฟเออร์โซน
ไป
นี่ครับ ปั้นข้าวเหนียว
มาม่านะครับ นี่
เฮ้ยนี่
คือบทไทยวะนั่นคือมาล่าจังวัน มาแล้วหันมา
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
มาหนอกเข้ามา อ่ะตากล้อง
นี่ครับ
คือบ่ใช่ใครไล่มันอีบีมไปเลยวะ
เราจะลองชิมกันเลยนะครับ
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆ
กินพริกด้วยนะครับ
อร่อยเลย จุบปากกินอะไรก็อร่อยครับ
หาหมูสับไปขายก่อน
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยครับ
ครับ
ร้อนครับร้อน
เรามาซิมกันเลยครับอีแซ่บบ่
สวยครับสวย คาโมโอครับ
อร่อยมาก
นี่ก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนอนกันแล้วนะครับ
ไม่เอานะ ตรงที่แบกคำพูด
พวกเราจะนอนกันนี่นะครับ
นี่ครับเราก็จะนอนกันแล้วนะครับ
เราก็ จะนอนกันแล้วนะ
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนเรานอนไม่หลับกันนะครับตอนนี้เป็นเวลาตี
ใช่ครับ
1แล้วนะครับทุกคน นี่นะครับเราจะมาแข่งกันนี่ครับเราจะมีลูกหินให้5ลูกนะครับเราจะแข่งกันยิงหนังสติ๊กนะครับให้โดนขวาดตรงนู้นนะครับ
นั่นครับขวาตรงนู้นนะครับ
ถ้าใคร ใน5ลูกนะครับถ้าใครยิงได้น้อยสุดนะครับจะให้ลุกมาก่อไฟตอนเช้านะครับเราไปดูกันนะครับว่าใครจะยิงได้น้อยที่สุดนะครับ
ใช่แล้วครับ
อยากเห็นวะ
ใครจะเป็นคนแรกเอ่ย กันนะครับผมเป็นคนแรกนะครับใครคนสอง
คนสุดท้ายวะ ไปนอนชิวดีกว่าวะ
ตะกล้องคนสองนะครับ
อย่างน้อยมันก็มีไอ้ไก่ยิงไม่โดนตัวนึง
โอ้ลองนะครับกูจะยิงโดนขวดแรกให้ดูนะ เราจะเลือกลูกหินกันหรอนะครับลูกหินลูกนี้เป็นลูกยันน้ำมหิตนะ
ไอ้มึงก็ส่องด้วยมึงจะตัดกำลังบ่นี่แป๊บนึงดิ
จะโดนไหมนะครับ กระป๋องอยู่ตรงนู้นนะครับ
ครับสองน้ำจะได้เห็นครับ
2 3
ยังไงครับไม่โดนครับไม่โดนครับ
เรามาสลับ
2นะครับเป็น
มือสองก็เป็นตากล้องสุดหล่อนะครับ
ทรงนี่นะครับเป็นตากล้องนะครับ กล้องไม่โฟกัสอะโดนไหม นับด้วยนะครับ
ดูนะครับดูนะครับ
ไม่โดนนะครับคนที่สองก็ไม่โดนใครเป็นคนที่สาม
ตากล้องก็ไม่โดน
มือที่สามนะครับ เตะร้านทวีพรครับ
พี่เตนะครับโอ้โหส่งมันได้นะ
ยังไงยังไง
โอ้ นี่ครับเป็นพี่โบ๊ทลำปางนะครับ
บนลำปางครับยังไง โดนไม่โดนเฮ้ย
เฮ้ย นี่ครับดูหน้ามันไว้นะครับ
โดนเชื่อ
นี่ครับคนสุดท้ายครับเป็น พี่รุธนะครับ
เกินบางทีอ่ะ
เย้ บอกใกล้นะยิงไม่โดนนะ
ไม่โดนอันนี้ก็ไม่เอา
ถ้าอย่างได้จังหวะนี้โดนไหมครับ ไม่โดนอีกแล้วครับ
มันล้มแล้ว
โดนลมวะ
น้อยไม่ได้ว่าตรงลูกใหญ่ว่า
ไม่ได้การแล้วอย่างเงี้ย
ดูครับดูครับ นี่ครับ พรานป่าเต้จะโดนไหมครับ โอ้ พรานป่าเต้ยิงโดนแล้วครับ จังหวะนี้พี่ตะวันได้ก่อไฟนะครับ ตอนเช้า ดูหน้าคนก่อไฟชัดๆนะครับ
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ก็จะได้เวลากลับของเราแล้วนะครับ ก็ดูบรรยากาศตอนเช้าครับ
ของนะครับ เราก็ขนไปไว้ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการ ถ่ายคลิปอะไรต่างๆนะครับ ผมก็ขนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับดูครับ
ใช่แล้วครับ
เราเก็บของกันเรียบร้อยแล้ว
เราเก็บของกันเรียบร้อยแล้วครับ
นะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไร ฝากทุกคนติดตามรอชมกันได้เลยครับ